ดีค่ะแม่แม่ FC นะคะ ลาบปลา ลาบปลานะคะเนาะ ค่ะ กำลังลาบนะคะ เจียวทอดหอมทอดอะไรนะคะเนาะ ยังทำน้ำพริกยังไม่เสร็จนะคะ น้ำพริกก็ต้องตำเองนะคะ จะอร่อยนะคะ ลาบปลาต้มแล้วนะคะเนาะ ต้มน้ำ น้ำอะไรเขาเรียกนะคะ สับนะคะ แอดหอมจะสับ สับหัวสับอะไรหมดแล้วก็ต้มนะคะเนาะ ค่ะ นี่นะคะ ลาบปลาวันนี้ ยังหลายขั้นตอนนะคะ เปลี่ยนเป็นแกง หยุดแกงขนุนกับแกงหน่อไม้ก่อนนะคะ <laughs> แกงขนุนแกงหน่อไม้นะคะ ลูกก็ชอบนะคะ ลูกสะใภ้ก็ชอบนะคะเนาะ คุณหมอก็ชอบนะคะ แม่แกงไปให้เท่าไหร่ก็กินทั้งลูกเรานะคะ ลูกเราทั้งสองนะคะ ลูกสะใภ้แอดหอมก็ถือว่าเป็นลูกสาวแอดหอมนะคะเนาะ โอ้ย แอดหอมอยากได้ผู้หญิงจะตาย เดี๋ยวนี้หลานสาวสามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะจ๊ะ สี่หลานนะคะ คุณย่านะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนอีกคนหนึ่งนะคะ แต่เขาอยู่กับแม่เขาไม่ได้ค่อยได้มานะคะ แต่ลูกชายก็รับผิดชอบหมดนะคะ ทำประกันสังคม ทำประกันชีวิต เข้าโรงพยาบาลไม่ต้องได้เสียตังค์ ลูกได้อยู่ดีๆ อย่างเงี้ยเนาะ หลานสมัยยามตอนเป็นเด็กไม่สบายบ่อยนะ ตอนนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะ เก่งมากเลย ใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เก่ง เอาๆ หลายๆ นะ หลานชาย หลานชายนะคะ อยู่แม่ยาวโน่นนะคะ นี่นะคะ ลาบแล้ว ลาบแล้ว จะคั่วสุกด้วยลาบดิบแล้วก็ผสมแล้วก็คั่ว นี่นะคะ นี่หนังนะคะ ที่เกล็ดที่คุณย่าบอกนะคะเนาะ เดี๋ยวต้องถามลูกว่าจะใส่คลุกแบบนี้เลยไหมนะคะ อย่างนี้ต้องให้มันกรอบก่อนนะ มันถึงจะกรอบ นี่มีหอมนะคะ หอมขาวหอมแดงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไม่ได้หมี่ตะไคร้นะ ตะไคร้ หมี่ตะไคร้อยู่ก็หอมนะคะ ตะไคร้ต้องซอยอ่อนๆ เมื่อเช้าเอามาไว้ไหนละ ในตะไคร้นะคะ <laughs> ทอดเป็นอย่างเป็นอย่างก่อนนะคะเนาะ ก็ทำงานด้วยนะคะ โอ้ย เมื่อวานไปยกกุ้ง ยกกุ้ง ลูกเอาซอยจุมาให้นั้นยังไม่ได้กินนะจ๊ะ ทำของก่อน ถ้าอิ่มข้าวแล้วขี้เกียจ <laughs> นี่นะคะ เหลียงสวยมากไหม นี่เกล็ดปลานะคะ เกล็ดปลาจ้ะ เกล็ดปลา ดูข่าวนะคะ ข่าวเหตุบ้านการเมืองข่าวทั่วไปดูหมดนะ น่าเบื่ออีกแล้วนะจ๊ะ คิดดีทำดีได้ดีนะคะ ก้าวไกลสู้ๆ นะจ๊ะ ตลกไหมคะ เลือกก้าวไกลนะคะ เลือกเพื่อไทยแต่ร้องไห้กับก้าวไกลนะจ๊ะ ในวันที่คุณพิธาออกจากห้องสภานะคะ ไม่รู้ว่าลูกของเจ้านายที่เรานับถือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือย้ายไปอยู่โน่นเพิ่งรู้นะคะ แต่เราก็เลือกเพื่อไทยเพราะว่าเรามีน้องเขา เราเคยร่วมงานกับ สส. ปัจจุบันนะคะ เคยเห็นเขาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีนะคะ ก็เลยเลือก และคิดว่าเจ้านายเรายังอยู่ที่เดิมไงคะเนาะ เจ้านายก็คือคนที่เรานับถือ ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเรามาหลายๆ เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณย่าก็เป็นนักการเมืองที่อิงกับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นคนที่ทำอะไรที่จริงใจแล้วก็ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียกไปหมดเข้าไปหมดนี่ไม่ใช่นะคะ อุ้ยดูข่าวของอันนั้นนะ ไอ้สอสี ไอ้ สส. อะไรเนี่ยนะคะเนาะ โอ้ ชอบใจท่านคณบดีมากเลยนะคะ <laughs> เป็นนักการเมืองนะคะ ที่พูดไม่ ทุกท่านอย่าแปลกนะ เพราะว่าคุณย่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ มาเกือบ 10 ปีนะจ๊ะ ก็ยังรักการเมือง รักคนดี ชื่นชมคนดี ทำไมคุณย่าถึงชื่นชมคนดีทุกคน ก็เพราะเราเป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นคนมีจิตใจที่แบบ ไม่บอก รักทุกคนที่เป็นคนดีที่ทำความดีให้กับสังคมและประเทศชาตินะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ